สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พอดีวันนี้จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจะ โอ้ยเกือบหล่น โอเค นะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันมาได้นะครับ วันนี้ โอเค เริ่มมีคนเห็นผมแล้วนะครับ พอดีเพิ่งกลับจากปั่นจักรยานมานะครับ แล้วก็ เลยแบบ มันมีเพื่อนที่ส่ง message มาเยอะมากเลย แล้วรวมถึงส่งมาทางไลน์ว่าอยากจะดูไลฟ์ พระเครื่องอยากเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะฮะก็เลยแบบ ส่งมากันเป็นร้อยเป็นพันคนว่าอยากจะเห็นไลฟ์อีก อยากจะดูพระเครื่อง อยากจะเรียนรู้วิธีการดูว่าจะดูอย่างไรให้แท้และปลอมยังไงฮะ ผมเลยแบบเอาเดี๋ยววันนี้จะมีไลฟ์แล้วกันฮะ ก็เลยแบบ รีบกลับมาบ้าน ปั่นจักรยานมาเมื่อกี้ฮะ2รอบ แล้วก็รีบกลับมาอาบน้ำเนี่ยเพิ่งผมยังไม่แห้งเลยก็เลยรีบมาไลฟ์เพราะว่ากลัวมันจะดึกไปนะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ มีเรื่องหลายๆอย่างอาจจะมาพูดคุยในรอบหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกก่อน พอดีมีเพื่อนส่งมาฮะจากราชบุรีเดี๋ยวแกะเลย ครับเดี๋ยวดูก่อนว่าแท้หรือเปล่าฮะจริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งก็จะมีคนส่งมาประมาณสัก10หรือ20องค์นะครับแต่อาทิตย์เนี้ยมีองค์เดียวครับเดี๋ยวลองดูคร่าวๆก่อนว่าจะแท้หรือเปล่า ครับพอดี ถ้าจำไม่ผิดพระองค์นี้อยู่ราชบุรีมั้งครับนะครับเพื่อนๆได้ยินชัดนะครับ ได้ยินชัดนะครับ เพราะว่าผมเองผมคอมเมนต์เนี่ย เท่าที่ตอนนี้ผมมองจากหน้าจอเนี่ยมันมีน้อยมากที่เห็นคอมเมนต์นะครับแต่เวลาที่ผมมานั่งดูตัวเองหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันมีข้อความคอมเมนต์เยอะแยะมากมายซึ่งผมเองก็มองไม่เห็นนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวแกะดูก่อน เผื่อจะแท้นะครับ คนนี้รู้สึกว่าจะส่งมาจาก ราชบุรีครับ นะครับพอดีเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ โอเค เป็นพระแท้นะครับนี่เหรียญนี้ครับ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับเขาก็ อยู่ราชบุรีครับผมเองก็ไม่สะดวกที่จะไปนะครับก็เลยส่งมาให้ดูนะฮะเป็นพระแท้นะครับยังไงเดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จแล้วก็ผมจะติดต่อกลับไปกับเจ้าของพระนะครับที่ส่งมานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในรอบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมได้เจอได้เช่าพระมากมายนะครับแล้วก็จะมีบางอย่างที่เป็นทั้งแท้มั่ง บางทีไปทั้งไกลอย่างล่าสุดไปมอเตอร์เวย์นะครับนัดกัน ชั่วโมงกว่าขับรถไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงรถติดมากเลยฮะพอไปถึงเสร็จปุ๊บส่งรูปพระมาเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงดูจากรูปแท้เลย ขับไปปุ๊บ2พระไม่ถึง15วินาทีปลอมก็ขับรถกลับสบายใจ นะครับอย่างน้อยได้ดูนะครับในรอบหนึ่งอาทิตย์ก็ ที่ชอบมากเลยในรอบหนึ่งอาทิตย์นี้ฮะก็จะชอบเหรียญนี้มากเลยฮะถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งซึ่งค่อนข้างหายากแต่เมื่อก่อนถูกมากเลยนะครับเหรียญนี้ เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะรู้จักไหม เหรียญอาจารย์เฮง ไพรวัลย์นะครับ เหรียญอาจารย์เฮงเนี่ยมีการสร้างทั้งหมด3พิมพ์นะครับพิมพ์ที่1คือพิมพ์เหรียญอาร์มเหรียญโล่แบบนี้ฮะ เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมที่สุดของเหรียญอาจารย์เฮงอันดับ2จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นรูปไข่เป็นพระพรหมแบบนี้ฮะอันดับ3ก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับก็มีความนิยม สวยๆก็หลักแสนนะฮะหลายๆแสนเลยนะครับถ้าในเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ มีด้วยกันหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายฟังเบื้องต้นนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยฮะมีทั้งเป็นทองคำล้วนฮะ หน้านะครับตัวหน้าฮะขององค์พระกับด้านหลังเนี่ยเป็นทองคำล้วนเนี่ยผมเช่าเหรียญหนึ่งหลายล้านนะฮะใครมีเอามาขายผมได้นะฮะเอามาปล่อยผมได้ฮะเหรียญหนึ่งหลายล้านนะ ถ้าด้านหน้าเป็นทองคำด้านหลังเป็นทองคำนะครับ นะผมเช่าเป็นล้านนะครับถ้าในส่วนของเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินหน้านาค มีเนื้อเงินหน้านาคเนื้อเงินหน้าทองเป็นเนื้อนาคหน้าทองนะฮะมีหลากหลายมากนะฮะขึ้นอยู่กับงานของช่างแต่ละคนในการทำนะแต่แม่พิมพ์ในการแปะตรงนี้จะต้องเป็นแบบเดียวกันเดี๋ยวผมจะชี้ดูว่าตำหนิดูอย่างไรนะครับว่าแท้เป็นแบบนี้นะของปลอมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีแล้วกันนะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับก็เป็นเหรียญแต่สภาพอาจจะสึกนิดหน่อย นะครับก็จะเป็นเหรียญของพ่ออั้นอาจารย์อั้นรุ่นแรกนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินหน้านาคเหมือนกันนะฮะนะครับก็ความนิยมก็หลักหมื่นนะฮะถ้าสวยๆก็เป็นแสนนะฮะแต่อันนี้ไม่สวยนะครับผมก็เช่ามาเพราะผมชอบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าดูอย่างไรนะฮะ คือเมื่อกี้เนี่ยไปเปิดตู้เซฟ แล้วก็ไปรื้อพระเก่าๆนะครับ ที่อยู่ในซองเนี่ย ผมเองผมยังไม่ได้รื้อมาประมาณ10กว่าปีเมื่อก่อน ผมจะมีอาจารย์ผมคนหนึ่งฮะจะชอบเหน็บซองเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตนะครับผมเห็นเขาว่าเป็นตัวอย่างผมก็ก๊อปปี้เข้ามาเนี่ยก็ใส่แบบนี้มาเหมือนกัน นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะนี่ไม่ได้ดูมาประมาณ10กว่าปีพอดีไปรื้อตู้เซฟมาอ้าว มีซองนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวจะเปิดดูว่ามีอะไรบ้างเปิดพร้อมๆกันเลยครับจะได้รู้ว่ามีพระอะไรกันบ้างนะครับ คือในรอบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็เจอคนมากมายนะแล้วก็มีหลายๆคนอยากให้ผมไลฟ์ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ทุกคนบอกว่าผมเล่นพระไม่เป็นผมไม่ได้ดูพระเลยผมไม่ได้สนใจเรื่องพระเครื่องเลยแต่พอมาไลฟ์ให้เห็น ทำให้เขาเกิดความสนใจในเรื่องพระเครื่อง ทำให้เขาเห็นมุมมองของวงการพระว่าวงการพระจริงๆแล้วมันก็มีมุมที่ น่าสนใจนะครับและตัวเขาเองต้องบอกกันว่าทุกๆบ้านทุกบ้านเกือบจะ 100% เลยดีกว่าใช้คำว่า 99.99 เลยดีกว่าว่าส่วนใหญ่ทุกๆบ้านจะมีพระเครื่อง และทุกคนจะถือว่ามันเป็นโอกาสของแต่ละคนนะฮะบางคนมีพระดี อย่างคนเนี้ยล่าสุดคนเนี้ย เป็นเรื่องที่ตลกมากเลย <coughs> คนนี้เขามีพระดีหลายองค์นะครับแต่พอเขาเจอเหรียญนี้ปุ๊บ เป็นสิ่งแรกที่เขาจะเอาไปทิ้ง คนอาจจะงงว่าเขาไปทิ้งทำไมผมก็ยังถามเขาเลยว่าเขาบอกว่าเป็นเหรียญแรกที่เขาเปิดเจอ ในห้องพระแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเลย ผมก็ถามเขาว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ชอบเหรียญนี้เขาบอกเหรียญนี้เหมือนเหรียญช่างกลเหมือนหัวเข็มขัด เขาก็คิดได้นะแต่ก็คงเหมือนจริงๆฮะคือเหรียญช่างกลเหมือนอาจจะเป็นดูเป็นพระวิษณุเขานึกว่าเป็นเหรียญพระวิษณุเป็นเหรียญช่างกลก็จะเอาไปทิ้งแต่ปรากฏว่าผมบอกเขาอย่างนี้ใช่นะเป็นพระที่เขาเล่นกันนะก็เลยสามารถปล่อยผมได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีคือเขาเองบางคนต้องบอกว่าพระเครื่องถ้าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเลย มันจะไม่มีค่าเลยแต่ถ้าอยู่กับคนที่เห็นคุณค่ามันจะมีคุณค่าอย่างมากนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่า พระที่ผมได้มาและรวมถึงอันเนี้ยเพิ่งเปิดเซฟมาเพิ่งไปรื้อของเก่ามานะครับแล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูในเหรียญของอาจารย์เฮงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับนี่คือเหรียญอาจารย์เฮงเดี๋ยวนะไฟ นี่เพื่อนๆจะเห็นชัดไหมครับ โอเค นี่คือเหรียญอาจารย์เฮงที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แต่เนื่องด้วยเหรียญรุ่นนี้มีของปลอมเลียนแบบมากมายและรวมถึงของปลอมเนี่ยมีหลายยุคหลายสมัยนะครับการทำปลอมมีแบบเยอะแยะหลายช่างหลายฝีมือแต่หลักการดูของผมเนี่ยแล้วสามารถต่อยอดในการดูได้เลย นะครับคุณต้องจดจำเอาแล้วกันนะครับแล้วผมเองผมก็อธิบายง่ายๆตรงๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวนะครับเอาให้ชัดก่อนเดี๋ยวนะผมตั้งกล้องให้ชัดก่อน โอเคให้สังเกตฐานผ้าทิพย์ตรงนี้นะครับ นี่ปลายเล่มนี้ ฐานผ้าทิพย์ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆตารางหมากรุกนะครับ ตารางหมากฮอตแล้วกันฮะแต่ในช่องของตารางจะต้องมีเม็ดนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับ เห็นไม่ชัดไม่ชัดไม่โอเค เห็นไหมครับโอ้มือสั่นมือสั่น ในช่องของตารางจะมี คล้ายๆตัวหมากฮอตนะฮะอยู่ก็คือเม็ดกลมๆเนี่ยนะฮะ ของปลอมโบราณนะฮะของปลอมเก๊ใช้คำว่าเก๊เก่าแล้วกัน เก๊เก่าสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีตัวหมากฮอตอยู่ในช่องตารางนะครับ เก๊เก่าในสมัยก่อนก็คือถ้าคุณเจอเหรียญอาจารย์เฮงไม่มีจุด ตัวหมากฮอตที่ว่าเนี่ย ปลอมเลยนะครับไม่ต้องสงสัยมากไม่ต้องคิดมากครับเป็นเก๊เก่า คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเอ้ยเหรียญรุ่นเนี้ย ไม่มีก็มี ไม่มีคุณขายไม่ได้นะครับคุณปล่อยไม่ได้ ผมบอกได้เลยว่าคุณปล่อยไม่ได้แต่ถ้ามีแล้วมันจะมีวิธีการดูอีก2แบบนะครับแล้วคุณสามารถนำมาปล่อยผมได้ จะต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นนะครับถึงจะปล่อยได้ แล้วคุณไม่ต้องปล่อยใครครับคุณปล่อยผมนะฮะคนส่วนใหญ่จะชอบหลอกกันเหรียญรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจในเรื่องของหลักการดูนะครับก็จะหลอกกันไปหลอกกันมาหลอกกันไปกันหลอกกันมาแต่ผมไม่หลอกผมบอกตรงๆว่าให้สังเกตตรงนี้ในช่องตารางจะมีตัวหมากฮอตอยู่ นะครับเหรียญรุ่นนี้มี2แบบมีทั้งแบบมีขี้กากตรงซอกแขนตรงนี้ กับไม่มี ไม่ใช่สาระในการดูแต่แท้กับเก๊ ต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าแท้มี2แบบคือมีขี้กากตรงนี้กับไม่มีขี้กาก ทั้ง2แบบซื้อขายได้นะครับแต่สำคัญต้องมีเม็ดตารางตรงนี้เม็ดหมากฮอตอันนี้คือเก๊เก่าจะไม่มีนะครับแต่ปัจจุบันของปลอมเริ่มมีการเลียนแบบ เอาเหรียญแท้แบบนี้ไปถอดพิมพ์ พอไปถอดพิมพ์เสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีเม็ดแบบนี้เหมือนกันละ แต่จะแตกต่างกันที่ความคมชัดของเม็ดตารางตรงนี้นะฮะช่องตารางเม็ดเมื่อรวมถึงผ้าทิพย์ต่างๆรวมถึงรายละเอียดขององค์พระเนี่ยเหรียญนี้แม้ว่าจะผ่านการใช้มานะครับ แต่ก็สามารถที่จะพิจารณาได้โดยง่ายว่าแท้เป็นแบบนี้นะ แล้วทุกเหรียญนะครับ จะต้องเลื่อยฉลุองค์เนี้ย ตามร่องเนี่ยคือร่องเหรียญเลื่อยฉลุนะครับ แล้วเพื่อนำมาแปะ กับตัวเหรียญนะครับตัวนี้จะเป็นทองเป็นเงินเป็นนาคได้แต่พื้นหลังต้องเป็นเงินพื้นหลังจะเป็นนาคก็ได้แต่ด้านหน้าต้องเป็นทองนะครับพื้นจะเป็นทองก็ได้แต่ตัวต้องเป็นทองก็คือคุณค่าจะมีหลายอย่างนะครับหมายถึงว่าเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างหลายเนื้อมากนะครับ เขาจะใช้ฉลุองค์พระเพื่อนำมาแปะไว้ที่เหรียญ ฉะนั้นทุกๆเหรียญนะครับคุณสังเกตนะครับ จุดตรงนี้สำคัญมาก จะต้องมีรอยยึดหมุดแบบนี้ เท่านั้นนะครับ หากว่าด้านหน้ามีช่องเม็ดมีตารางแล้ว ด้านหลังไม่มีตัวยึดตัวนี้แบบนี้นะครับ ปลอมเลยนะครับ ชัดเจนนะครับทุกคนจะเข้าใจนะครับผมอธิบายง่ายๆสั้นๆนะครับว่าถ้าด้านหน้า เป็นตัวฉลุแบบมีเม็ดไข่ปลาเหมือนช่องตารางแบบฮอตแล้วด้านหลังจะต้องมีเม็ดมีตัวยึด2ตัวแบบนี้บางเหรียญมีตัวยึด3ตัว4ตัวไม่ใช่สาระสำคัญ ขอให้มีตัวยึดไว้ก่อนถ้าไม่มีตัวยึด ปลอมเลยนะครับ อันนี้คือหลักการแต่พอมีตัวยึดอย่างนี้ตอนหลังเนี่ยฮะเนื่องจากของปลอมก็พัฒนาตามเลียนแบบของแท้ให้มากขึ้น ด้านหน้าก็มีเม็ดด้านหลังก็มีตัวยึดแล้ว แต่มันจะสุดท้ายมันจะต่างกันที่ความคมชัด ของตัวเหรียญนะซึ่งคุณจะต้องพิจารณาโดยละเอียดละแต่ที่สำคัญถ้าคุณเจอแบบนี้คุณสงสัยคุณส่งไลน์มาผมได้ ผมเช่าคุณในกรณีถ้าเหรียญเป็นทองคำทั้งเหรียญนะหน้าทองคำหลังทองคำผมเช่าคุณเป็นหลายสัก4 ล้านแล้วกันถ้าสวยถูกใจผมให้4 ล้านนะครับแบบนี้ นะครับ นี่คือเหรียญอาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เป็นเหรียญที่หายากของเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วต่อมาก็นี่ อาจารย์อั้น องค์นี้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกั่นแล้วก็เป็นศิษย์รุ่นน้องของอาจารย์เฮงนี่นะครับ หลวงพ่ออั้นเนี่ยก็มีการสร้างหลากหลายรุ่นแต่รุ่นที่เล่นกันก็เป็นรุ่นนี้ฮะรุ่นแรก 2494 นี่คือเหรียญรุ่นแรกของท่านนะฮะ องค์นี้มีความพิเศษก็คือเป็นเนื้อเงินหน้าทองนะครับ หน้าใช้แปะฉลุทองแบบนี้นะฮะ เจอค่อนข้างยากนิดนึงครับ พอเล่นมาผมก็เจอได้ 2-3 เหรียญเองเท่านั้นฮะ มีจำนวนการสร้างน้อยนี่คือเหรียญล่าสุดที่เพิ่งเช่าเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าส่งมา นี่หลวงพ่อบ้านแหลมรุ่น2นะฮะ ปี 2494 ราคาก็ยังไม่แพงมากรุ่นนี้มีเนื้อเงิน เนื้อทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับความนิยมก็หลักสวยๆก็หลักหมื่นฮะนะครับ ต่อมาก็นี่จะเป็นพระที่ต้องใช้คำว่า อันนี้เป็นพระที่ผมเมื่อก่อนผมห้อยอยู่นะฮะไม่ใช่ห้อยอยู่เดี๋ยวเขาใช้ว่าพกติดตัวใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตของผม ผมเองก็ยังจำไม่ได้ว่ามีพระอะไรบ้างในนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกัน นะครับ ผมไม่มีตัวยึด เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง คือโดยส่วนใหญ่ในอดีตนะครับผมจะชอบพกแบบนี้ แล้วก็ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะครับคือเมื่อก่อนน่ะต้องใช้ว่าผมไม่ค่อยที่จะมีตังค์ไปเลี่ยมทองเท่าไหร่ ผมก็ใช้วิธีการเราพกพระที่จำนวนหนึ่งอย่างนี้เราเชื่อว่าเป็นพระดีของดีอยู่ในนี้เราก็จะพกใส่กระเป๋าเสื้อไว้เพราะผมจะเลียนแบบอาจารย์ผมชอบพกแบบนี้พกเต็มไปหมดเลย เราก็พกบ้างเดี๋ยวเราผมจะเปิดดูว่ามีอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้นะครับ เพียบเลย ดูกันเล่นๆแล้วกันนะครับถือว่าวันนี้ก็ คุยกันสนุกสนุกแล้วกันเพราะว่าบางทีก็ ไม่รู้จะอธิบายเรื่องพระอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเรามาดูกันทำไม นะครับนี่เปิดให้ดูว่าโอ้มีจริงๆก็มีเยอะมากนะเนี่ย โอ้โหเพียบเลย โอ้โหนี่ผมยังไม่คิดว่าผมจะมีอย่าง โอ้โห มันเล่นของเลยผม เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างที่ผมพกติดตัวในสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่เคยเปิดมาประมาณ10กว่าปีเนี่ยเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยแล้วกันนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับคร่าวๆดูกันสนุกๆแล้วกันนะ นี่ เป็นพยัญนกคุ้มครับ ของอาจารย์สิงห์ครับวัดป่าสารวันนะครับ นี่สายสิญที่ไหนผมจำไม่ได้ละ <laughs> นี่เป็นพยัญนกคุ้มของอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันนะครับ โคราชนะครับพระ โคราชนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นพยัญหลวงพ่อลุ่งครับ อันนี้เขียนเลยนะครับพยัญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือคือผมเป็นคนเกิดปีแพะนะครับ ก็จะมี แพะ เป็นปีประจำเกิดของผมนะครับนี่ครับ ที่ผมพกติดตัวนะครับสมัย10กว่าปีก่อนแล้วผมก็ไม่ได้พกเลยตอนหลังผมใส่เสื้อส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดซะมากกว่าก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้พก นี่ หลวงพ่ออุปสีครับเหรียญครุฑเป็นเหรียญที่ผมชอบมากเพราะว่าครุฑคือมหาอำนาจครับ นี่พกอยู่ในกระเป๋าเรียนในซองเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ต่อมานี่คือ จะเปิดให้ดูเหรียญนี้สึกมากครับ คือสมัยก่อนอ่ะผมจะไม่ค่อยที่จะแบบโอ้โหเหนียวมากครับแกะไม่ออกเดี๋ยวนะครับ โอ้โหโทษนะครับแกะไม่ออกจริงเดี๋ยวนะวางก่อน เหนียวจริงๆโอ้โหถึงว่าทำไมเหนียว หลวงพ่ออะไรครับเพื่อนๆทายออกไหม ดูกันออกไหมครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมไม่กล้าพกพระแพงครับ องค์นี้ก็ เนี่ย เพื่อนๆอาจจะงงเฮ้ยเหรียญอะไรวะเนี่ยหรือแค่เงา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแต่สึกมากครับนี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับนี่ไม่ใช่หูในตัวและหูในตัวปลอมนะครับนี่เป็นเหรียญหูเชื่อม คือสมัยก่อนเนี่ยเราอยากมีโอกาสห้อยพระแพงๆเราก็คงไม่มีโอกาสเพราะว่าเนื่องจากสภาพสวยอ่ะ มันราคาเป็นล้าน แต่สภาพอย่างนี้อยู่แค่หลักพันในสมัยก่อนนี่10 กว่าปีก่อนนะครับผมก็เช่าตรงนี้มาพกติดตัว นี่ยังไม่รู้เลยว่ายังอยู่ในถุงนี้ไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่านานมากจริงๆ นะครับนี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นพระที่พกติดตัวในสมัย10 กว่าปีก่อนนะครับเดี๋ยวดูต่อไปมีอะไรบ้าง นี่ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะ นี่ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะครับเป็นเนื้อตะกั่ว อันนี้พกมานานมากนานนานจริงๆดูไข่ขึ้นเลยนี่ต่อโค้นต่อเต่านะฮะ อันนี้พกกับผมนี่องค์นี้น่าจะอยู่ผมไม่ต่ำกว่า20ปีนะตอนผมเริ่มเล่นใหม่ๆผมก็จะเก็บองค์นี้ไว้ นะครับอันนี้ก็พกอยู่ในถุงนะครับ นี่ พยัญหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมสาเหตุที่ต้องพกพยัญเยอะๆเพราะว่าเนื่องจากเบาฮะ พกไปไหนมาไหนก็ชัดเจนดีฮะนี่เจ้าคุณนอรุ่นนี้ เพื่อนๆผมบอกว่าพระพวกที่เป็นเซียนพระบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากหาไม่ยากต้องใช้คำว่าหาไม่ยากแต่เป็นรุ่นที่เหมือนลูกศิษย์ตั้งใจให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตฮะ ราคาไม่แพงครับเหรียญหนึ่งสมัยก่อนผมเช่า1,000 กว่าบาทปัจจุบันก็น่าจะ1,000 กว่าบาทนะก็ไม่ขึ้นนะครับ ออก2514จริงๆแล้วท่านมรณภาพ2514ต้นปีฮะ เขาว่าเหรียญนี้ปลุกเสกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ท่านก็มรณภาพนะครับนี่ เหรียญไม่แพงแต่ผมพกไว้นี่ก็เป็นหัวแหวนของเจ้าคุณนอนะคือผมเป็นคนศรัทธาในตัวเจ้าคุณนอเป็นอย่างมากนะฮะ ก็จะพกวัตถุมงคลของท่านไว้นะครับราคาไม่แพงหรอกฮะอย่างนี้น่าจะปัจจุบันเมื่อก่อนผมเช่า800ปัจจุบันไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เก็บไว้10 กว่าปีราคาอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่ทราบฮะ นี่อีกเหรียญหนึ่งครับ ขุนศึกครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแกะไม่ได้จริงเหนียวมาก เดี๋ยวนะครับกล้องสลับกล้องเลยเดี๋ยวนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่เล่นเหรียญจะต้องรู้จักเหรียญนี้เป็นอย่างดีครับ นี่ อุปชาการวัดโคกโพฮะสระบุรี เป็นเหรียญเหนียวฮะเป็นเหรียญคงกระพันเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งนะฮะของจังหวัดสระบุรีนะครับ ดูหลังไม่เห็นอะไรละ คือสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกฮะเงินผมมีไม่มากผมก็จะสะสมได้เท่าที่ผมพอจะสะสมได้ แต่ผมเองก็คงไม่ไปเลี่ยมทองให้หมดฮะเพราะว่าก็ไม่รู้จะเลี่ยมทองให้จมทุนทำไมก็เลยเอามาพกติดตัวแล้วกันใส่ถุงพลาสติกเหนียวๆเนี่ย เหนียวหมดเลยฮะทุกอย่างนี่เพิ่งแกะวันนี้นะฮะผมยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างในนี้เลยฮะก็เพิ่งมาเปิดพร้อมกันเนี่ยฮะ ผ่านมา10 กว่าปีก็มาเปิดดูมันก็สนุกดีเหมือนกันฮะ นี่อีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวนะครับโทษนะครับผมขอแกะนะมันเหนียวจริง นี่ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ เรียกว่าผมเล่นมาทั้งชีวิตเจอเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ อันนี้เขาเรียกเหรียญพระครูประกาศิตธรรมคุณนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดเฉเหหรือวัดวชิรประดิษฐ์นะครับเป็นเหรียญพระจังหวัดสุราษฎร์นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กเหรียญจิ๋วฮะ ซึ่งเล่นพระมาทั้งชีวิตเนี่ยเจอเหรียญนี้เหรียญเดียว ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญใหญ่กว่านี้หลังเรียบแบบนี้นะครับเหรียญนึงเป็นล้านนะฮะ แต่นี่เหรียญเป็นเหรียญไซส์เล็กซึ่งก็มีคนขอเช่าผมสมัย10 กว่าปีก่อนนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยใครไปนะฮะแล้วผมก็เก็บไว้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ในซองนี้นะฮะนี่มาเปิดเจอพร้อมกันก็ถือว่าเหมือนเจอของเก่าฮะ อันนี้พ่อเพชรวชิรประดิษฐ์ เรียกพระครูประกาศิษย์ธรรมคุณนะครับ เหรียญประมาณ 2,470 กว่าอันนี้ นี่ก็จะเป็นเหรียญที่พกอยู่ในถุงนี่ดูถุงความเก่าดูฮะเหนียวนึบหนับ นี่ก็เป็นพระ ตะกรุดนะฮะ นกคุ้มของ พระอาจารย์สิงห์เนี่ยจริงๆผมชอบพระอาจารย์สิงห์เนี่ยผมก็ชอบจะเก็บสะสมท่านไว้นี่สุดท้ายเป็นพระยันของพ่อลุง วัดท่ากระบือนะครับพระครูไพโรจน์มันตาคมนะฮะพ่อลุงวัดท่ากระบือ นะครับเป็นพระที่ผมศรัทธามากนะครับนี่คือหนึ่งในซองที่อยู่ในถุงนี้นะฮะอาจจะรกรุงรังไปนิดนึงฮะ ก็ถือว่าวันนี้เหมือนเจอ นะครับ โอเคเรามาคุยกันต่อ นะครับหลายๆคนอยากจะสอบถามอะไรเนี่ย สอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันน้อยครั้งที่ผมจะเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่า คือจริงๆเนี่ยพอหลังจากที่ผมไลฟ์เสร็จทุกครั้งนะครับผมก็จะเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยซึ่งจริงๆผมก็อยากจะตอบเพื่อนๆคนที่สอบถามมาเลยนะณขณะนี้ฮะแต่ผมไม่เห็นนะฮะ ผมไม่เห็นคอมเมนต์เวลาที่ผมคุยกับเพื่อนๆเลยก็ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวผมลองเลื่อนดูว่าผมกดอะไรผิดหรือเปล่า ไม่แน่ไม่เห็นนะฮะ นะครับ ชัดไหมครับ เนี่ยอ๋อมันเลื่อนได้เดี๋ยวนะครับ มันเลื่อนได้ผมต้องพูดตรงนะผมไลฟ์เป็นอย่างเดียวผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆถามอะไรผมมาบ้างผมมองไม่เห็นนะฮะโอเคเห็นแล้ว อะไรฮะ แมนเชียงใหม่พี่บอยเก็บเครื่องรางไหมครับคือจริงๆแล้วผมเครื่องรางอ่ะผมดูไม่ค่อยเป็นอ่ะพูดตรงๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามันไม่มีแม่พิมพ์เฉพาะฮะไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องปั๊มผมเองก็ไม่ชำนาญเป็นงาน handmade ซะส่วนใหญ่ ซึ่งตัวผมเองผมไม่ถนัดนะครับผมจะต้องมานั่งดูรอยจานดูอะไรเงี้ยผมไม่ถนัดผมเห็นละผมเริ่มเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆละ หลวงพ่ออั้นสร้างกี่เนื้อก็มีเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองคำผมก็ไม่เคยเจอแต่เคยเจอแต่เนื้อเงินหน้าทองนะนี่คุณถามมาได้เลยฮะผมเริ่มเห็นแล้วนะ ผมเริ่มเห็นเพื่อนๆที่ทักทายเข้ามาแล้วเพียงเพราะว่าผมลองเลื่อนดูฮะ โอเคสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนน่ะอยากจะรู้ว่า อยากจะถามผมฮะแต่บังเอิญว่าเวลาผม ไลฟ์เสร็จแล้วผมมาเห็นคำถามเพื่อนๆเยอะแยะมากเลยแต่ตัวผมเองผมไม่เห็นคำถามฮะไม่ใช่ว่าผมไม่ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นแบบ ว่ามีคำถามอะไรบ้างนะครับ เนี่ยอยากรู้ตำหนิหลวงปู่สิงห์วัดป่าสารวันโอ้โหเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เก๊เยอะมากจริงๆนะสำหรับเหรียญรุ่นแรกของท่านออกพ.ศ. 2477 เก๊เยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะบอกตำหนิลำบากเพราะของปลอมมันมีตำหนิคล้ายกันมากแต่ต่างกันที่ความคมชัดและร่องรอยการเลื่อยที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆถามได้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับผมปิดไฟตรงนี้ก่อนมาสะท้อนโอเค วันนี้ผมคุยโอ้นานเหมือนกันนะมีใครจะสอบถามผมให้3คำถามฮะ หลวงพ่อเพชรรุ่นอะไรครับจริงๆผมก็ไม่ทราบฮะแต่แบบนี้ผมเคยเห็นแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวฮะ ก็คิดว่าคงจะหายากฮะ หลวงพ่อจรัญน่าสนใจไหมครับพระเครื่องหลวงพ่อจรัญจริงๆแล้วก็เป็นพระคือหลวงพ่อจรัญเป็นพระที่ดีนะครับก็น่าสนใจ นะครับก็เก็บได้รุ่นแรกๆรุ่นกวางเล็กกวางใหญ่ก็ผมว่าน่าสนใจที่จะเก็บนะครับ พี่บอยสนใจสมเด็จไหมครับผมสนใจครับผมรับเช่านะคือหลายๆคนที่ส่งมาทักทายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยพอไลฟ์เสร็จผมมาดูนะพันกว่าคอมเมนต์ ซึ่งตัวผมเองก็อยากจะตอบทุกคอมเมนต์นะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเพื่อนๆให้ความสนใจกับการดูไลฟ์ของผมแต่ผมอย่างหนึ่งผมอยากจะเห็นนะครับผมอยากเห็น เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆครับเพราะอยากว่าคือผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนที่อยากรู้นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองแชร์กดไลค์กดแชร์ดูแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะปล่อยพระให้ผมนะครับ ส่งไลน์มาหาผมได้นะครับที่ ID @boy เลข66ตัวอย่าลืมใส่แอดนะฮะ at sign ตรงนี้ว่าตรงที่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ QR code ไว้แล้วเพื่อนๆก็ลองส่งมาดูแล้วกันนะครับแต่ผมจะขออนุญาตตอบเฉพาะแบบที่ผมสนใจจะเช่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าเนื่องจาก วันหนึ่งเพื่อนๆส่งมาหมื่นกว่ารูปเนี่ยแล้วให้ผมตอบทุกคำถามผมตอบไม่ได้แน่นอนฮะ แล้วผมจะให้ผมเฉพาะวันหนึ่งหมื่นกว่ารูปผมใช้เวลาดูไลน์เนี่ยวันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงฮะ ก็คือคร่าวๆก็ประมาณนาทีหนึ่งประมาณ80รูปฮะก็ถ้าผมมีเวลานะก็จะประมาณนาทีหนึ่ง80รูปก็ เชื่อวันหนึ่งผมก็หมดเวลากับตรงนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับกับการดูรูปพระนะครับ ยังไงก็ผมจะตอบกับเฉพาะที่สนใจแล้วกันครับอีกอันหนึ่งนะครับ วันที่3วันที่4ธันวานะฮะที่จะถึงเนี่ยผมจะไปดู จะไปงานแต่งงานเพื่อนที่สกลนครนะครับหากว่าเพื่อนๆที่อยู่แถบภาคอีสานนะครับสนใจหรืออยากจะนำพระให้ผมดูหรืออยากจะเจอผมตัวเป็นๆก็เจอที่จังหวัดสกลนครได้นะครับแต่ส่วนตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยส่งมาทางไลน์ผมแล้วมาพูดคุยกับผมดูก่อนแล้วเผื่อเรานัดเจอกันว่าเราจะเจอกันตรงไหน สำหรับคนที่มีพระแท้นะครับสำหรับคนที่มีพระแท้หรือสำหรับคนที่มีพระที่อยู่แถวภาคอีสานนะครับอีก2อาทิตย์ผมจะไปวันที่3วันที่4ธันวาผมจะไปสกลนครนะครับส่งรูปพระมาได้เลยนะครับทางอีสานเผื่อเราผมสนใจผมนัดตำแหน่งแล้วเรามาเจอกันนะครับคุณก็ไม่ต้องลงมาผมก็ไม่จังหวะว่าผมขึ้นไปพอดีก็ถือว่าเป็นการ เดินสายแล้วกันนะครับก็ลองดูแล้วกันวันที่3 4ธันวานะครับเพื่อนๆมีรูปพระแถบอีสานส่งมาได้เผื่อนัดเจอกันที่สกลนครนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามนะครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ